คำเตือน เนื้อหานี้ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำ บางคำพูดเป็นคำหยาบทะลึ่ง โปรดใช้จิตวิญญาณในการรับชมนะคะ
นางฟ้าชัดๆอืม
จริงเหรอปลาคือ
เบานี่ไป เบานี่หมดยัง
ยัง
กินให้หมดดิ
หืมรีบไปไหนอ่ะ
เสียของ
บ้านกูก็ไม่ได้กลับแล้ว
ก็ก็กินดิ
เผลอๆกูไม่มีบ้านอยู่แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะพี่เลยเอาเมียเขาใหม่เข้าบ้าน
ผัวกูไล่แล้วเอื่อม แกแกโดนเมียไล่แกทะเลาะกับเมียใช่ไหมเรื่องกินเหล้าใช่ไหมนี่
โชคดี อี อ้อน อันนี้ อันนี้ผัวไล่ออกจากบ้าน อันนี้
ไม่ให้นี่เขาทะเลาะ
เลิกกับเมีย
นี่ทะเลาะกับเมียเรื่องผัวกินเหล้า
เออ
แต่นี่กูทะเลาะกับผัวเรื่องเมียกินเหล้า ไม่รู้ว่าไหนแย่วะ
แล้วแล้วอีโรดอ่ะอีโรดไม่มีไม่มีเมีย
กูสบาย
สบาย
อ่า ลูกไม่มีผัว อ้าวพี่ถากับ สองคนสองคนผัวเมียนั้นว่าไงคะ
กำลังจะหย่าร้างกัน
ฮะไม่มีไม่มีคำตอบ
พี่ถากับสองคนนี้ละหองละแหง
<laughs> เขากลุ่มไหน
ใช้ ใช้คำว่าอะไรนะ
ละหองละแหง
หรอกู
อืม
บ้ารักกันดี
ว่าไม่ใช่นะ กูว่า
อืม
หืม
มันไม่ใช่ของแห่งมันเหมือนแบบคนละทีสองที
อืม
ผัดกัน
ผัดกัน
อืม
เอ่อ เจ๊ตั้มเจ๊ตั้ม
เจตั้มเจเจตั้มว่าไงคะ
ตั้ม
เจเจตั้ม
อืม ก็เพลินดีนะ
ทำเสียงนี้
กูไม่รู้ว่าเนี่ยระหว่างหนเนี่ย ตั้มเนี่ยไม่รู้ใครพี่ใครน้อง ใครตั้มเก่งกว่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถามลูกก่อนมีเพื่อนชื่อตั้มไหมลูก เดี๋ยวลูกกูเข้าใจอะไรผิด แหม
อันนี้เจ๊ตั้มอันนู้นก็น้องตั้ม
อืม
<laughs> ไม่เถียงไม่เถียงยิ้มกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม
เขาอยู่ได้ เขาอยู่กันได้เอาแล้ว เดี๋ยวเขาเลี้ยงลูกให้
อื
เออ
ม
มีคนเลี้ยงลูก
อืม
อื
ลูกก็ทิ้งแล้วอ่ะมึง
ม
เออ
เออ
คิดดูดิ
เออ
ไป ไปตั้มไป
มึงจะไปไหนก็ไปเถอะ
อันนั้นเจตั้มนี่น้องตั้มตั้ม
น้องตั้ม ตั้ม ตั้ม
อะไร อะไรอ่ะเดี๋ยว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 มาโทร
อันนี้ตั้มตั้ม
โทรหาพี่หนึ่งนะ
หาผัวอีกแล้ว
พี่หนึ่งกูโทรหาพี่หนึ่ง
โทรหาพี่หนึ่ง
อ่ะว่า
กูรอนานแล้ว
ทำไมพี่หนึ่งไม่มาวนมารับสักที
เออ
พี่หนึ่งโดนเบานี่ไป ครึ่งชิ้นกว่า
เอ้ย
โอ้ยเขาเขาหัวเราะล่าเลยนะกูโทรไปอ่ะหัวเราะเหมือนเมายาจริงนะหัวเราะล่าเลยนะเว้ย แหมมีการดอดมีการดอดไม่รู้ใครสอนวิชามานะออกไปแบบ
นะ
ๆใครสอน
หาย ไม่รู้ดิ
อุ้ยวิชามารกูนึกถึงเพลงนี้เลยอ่ะ ร้องได้ปะ
เอออาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อนไป
ร้องได้ปะ
โอ้โห
เพื่อนเรา
ดูหน้ากูบ้าง วัยรุ่นยุคไหน
คงเป็นวิชามา
ร้องได้ด้วยเหรอพึ่ง
ได้แค่เนี้ย
<laughs> ใช่ปะมันร้องไง เดี๋ยวกูไปทำเพลง
ไม่ทันไว้ยกูทันกูทันอัลบั้มนี้
ไม่ มันชอบผัก
ทันไหม
หัวใจดังไฟสูงสูง
เอ้ย
มันก็อัลบั้มเดียวกันปะวะ
เพราะว่า เอาพี่หนึ่งมา
เหรอ
อ้าว
จริงปะ ทันไหม
พี่หนึ่งรออยู่นะรอตั้งนานเนาะ
จริงปะ